สวัสดีค่ะทุกคนคุยให้ชัดกับพรรณิการ์ กลับมาตามคำเรียกร้องคำเรียกร้องของใครคำเรียกร้องของฉันนี่แหละเพราะว่าฉันฟังอภิปรายในวันโหวตนายกแล้วทนไม่ได้และเชื่อว่าหลายๆคนก็ทนไม่ได้เช่นเดียวกันแต่นอกเหนือจากอารมณ์ของเรา มันมีอีกหลายอย่างที่เราต้องมาคุยให้ชัดค่ะว่าการโหวตนายกรัฐมนตรีครั้งที่ผ่านมาสะท้อนถึงอะไรและจะนำไปสู่อะไรที่ประชาชนอาจจะไม่ต้องการให้เกิดขึ้นในประเทศนี้ ไปทีละประเด็นวันนี้มีหลายประเด็นที่ต้องพูดกันประเด็นแรกนะคะมาพูดถึงผลการโหวตก่อนแน่นอนหลายคนได้เห็นตามหน้าสื่อทั้งหมดไปแล้วนะคะว่าคุณพิธาแคนดิเดตของพรรคก้าวไกลได้เสียง324เสียง ซึ่งจุดหมายปลายทางคือ376แต่ว่าได้324ทีนี้สิ่งที่น่าสังเกตคืออะไรสำหรับผลคนที่เห็นชอบอันนี้ไม่เท่าไหร่เห็นชอบเนี่ย324เสียงก็คือเกิดจากพรรคร่วม8พรรคมากันครบถ้วนกระบวนความอันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นสิ่งที่น่ายินดีจริงๆว่า8พรรคยังจับมือกันเหนียวแน่นณตอนนี้นะคะแต่ ที่เราต้องสังเกตก็คือในบรรดาเสียงที่ไม่เห็นชอบ182เสียงเนี่ยมีเสียงสวไม่เยอะนะกลายเป็นว่าสวที่เราลุ้นกันมาตลอด2เดือนที่ผ่านมาว่าสวจะโหวตอะไรสิ่งที่เขาเลือกทำมากที่สุดไม่ใช่การโหวตไม่เห็นชอบกับแคนดิเดตของพรรคก้าวไกลค่ะแต่คือการงดออกเสียงงดออกเสียง159คนจ้ะสวมี249คนงดออกเสียงไปแล้ว159คนและโดดประชุมไปเลยก็คือไม่มาปรากฏตัวในการโหวตไม่มาโหวตเลยอีก43คน ความหมายของมันคืออะไรคะ ชัดมากชัดจนไม่รู้ว่าฉันต้องคุยให้ชัดไปทำไม คุณรู้อยู่แล้วว่าเสียงของประชาชนต้องการอะไร และคุณก็รู้ ด้วยเหตุผลใดๆก็ตามว่าคุณไม่สามารถโหวตตามเสียงของประชาชนได้ทั้งที่คุณไม่ได้มาจากการเลือกของประชาชน สิ่งที่คุณทำสวจำนวนมากจึงเลือกที่จะบอกว่าอะไรคะ 1. งดออกเสียงจ้ะเพราะว่าฉันยึดมั่นในหลักการว่าสวจะต้องไม่มีสิทธิ์ในการโหวตนายกรัฐมนตรี แต่ ตอนประยุทธ์โหวตนะ ตอนประยุทธ์โหวตแต่ว่าตอนนี้บอกว่า ยึดหลักการไม่โหวตนายกรัฐมนตรีสวไม่มีสิทธิ์ฉันเลยงดออกเสียงฟังดูเหมือนจะถูกจ้ะแต่ในความเป็นจริงการงดออกเสียงเทียบเท่ากับการโหวตไม่เห็นด้วยและเทียบเท่ากับการไม่มาประชุมค่ะเพราะว่าการไม่มาประชุมก็หมายความว่า ไม่มีทางที่เสียงที่คุณพิธาจำเป็นต้องได้เพื่อจัดตั้งรัฐบาลให้สำเร็จเนี่ยมันจะไปถึงไงเพราะว่าคุณไม่มาประชุมคุณโดดประชุมไปหรือคุณงดออกเสียงไปนะคะ คือมัน เอางี้นะคนที่มาแล้วโหวต ไม่เห็นด้วยเนี่ย เรายังพอเข้าใจได้บ้างไงว่าเขาก็ได้มาอภิปรายมาแสดงความเห็นคือเราไม่สามารถบังคับให้ทุกคนเห็นด้วยกับคุณพิธาได้ใช่ไหมเขาก็มาอภิปรายมาแสดงความเห็นและสุดท้ายแล้วก็คือโหวตไม่เห็นชอบไม่เห็นด้วยและก็ยอมรับในกระแสสังคมการวิพากษ์วิจารณ์การถูกตำหนิติเตียนต่างๆเดือดร้อนไปยันลูกหลานต้องอายเพื่อนอายฝูงเนี่ยเขาก็ยังยอมรับในสิ่งนั้นใช่ไหมแต่ว่าก็มีสวอีกจำนวนหนึ่งซึ่งไม่มาประชุมเลยจะบอกว่าถ้าไปสังเกตเนี่ยจำนวนมากที่มียศนำหน้านะคะบรรดาพลทั้งหลายเนี่ยก็คือเลือกใช้วิธีนี้ก็คือไม่มาประชุมเลยจ้ะไม่ต้องมาเรียกว่าอะไรรับกระแสสังคมไม่ต้องเอาหน้าตัวเองมาขายในทีวีเพราะทุกคนจับตาดูกันอยู่เป็นล้านๆคนทั่วประเทศ แต่ว่าการอ้างว่างดออกเสียงเพราะว่าต้องการปิดสวิตช์ตัวเองเนี่ย ขอโทษนะคะประชาชนคนไทยเรียนหนังสือแล้วก็ช่วงนี้ติดตามข่าวสารมากเพราะว่ากำลังลุ้นว่าเสียงของตัวเองที่ออกไปในวันเลือกตั้งเนี่ยมันจะไปตลอดรอดฝั่งหรือเปล่า ทุกคนทราบดีว่าถ้าคุณจะปิดสวิตช์ตัวเองเนี่ยคุณไม่ได้ทำโดยการงดออกเสียงซึ่งค่าเท่ากับการโหวตไม่เห็นด้วยกับพิธาแต่คุณควรจะทำอะไรคะลาออกเป็นไปได้นะคะลาออกเป็นทางหนึ่งเหมือนกันเพราะว่ามันจะเป็นลดสัดส่วนของสวลงทำให้เสียงที่คุณพิธาต้องได้จากสวมันก็ลดสัดส่วนลงไปด้วยเพราะว่าสวมีไม่ครบ250นะคะแต่ว่าการโหวตงดออกเสียงกันมากถึง159คนเนี่ย เอาง่ายๆก็คือ ไม่อยากจะ รับกระแสสังคมแต่ก็จะไม่โหวตให้พิธาและพยายามอ้างหลักการในการเอาตัวรอดนะคะพูดแบบนี้เดี๋ยวก็จะหาว่าดิฉันกล่าวหานะคะสวบางคนก็บอกว่าก็ฉันยึดหลักการจริงๆเธอจะเอาไงกับฉันทำไมเธอต้องมาบีบบังคับนี่เป็นประชาธิปไตยหรือเปล่า ถ้าท่านยึดมั่นในหลักการจริงๆนะคะ พรรคก้าวไกลเขาเปิดแคมเปญแล้วเนาะว่าเขาจะยื่นแก้ 272 ปิดสวิตช์สวตัดอำนาจโหวตนายกรัฐมนตรีถาวรตลอดกาลท่านก็ไปโหวตเพื่อยืนยันหลักการและเจตนารมณ์ของท่านละกันค่ะว่าท่านต้องการปิดสวิตช์ตัวเองจริงๆไม่ใช่เพียงการหาข้ออ้างที่จะไม่โหวตให้พิธา ลิ้มเจริญรัตน์นะคะอ่ะนี่คือประเด็นที่1ประเด็นที่2พวกเธอรู้สึกเหมือนฉันไหมคะ อภิปราย นายกรัฐมนตรีควรจะชื่อพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หรือไม่ไม่มีคนเสนอแข่งก็อภิปรายพิธาอยู่คนเดียวไอเราก็เตรียมตัวไปเต็มที่และคิดว่าคุณพิธาคงเตรียมตอบไปเต็มที่เหมือนกันเราก็เตรียมฟังเนาะว่าพิธาจะตอบอะไรบ้างในเรื่องทุกเรื่องที่โดนวิพากษ์วิจารณ์ตั้งแต่หุ้นไอทีวีที่ดินปราณบุรีทรัพย์สินปปช.ไปจนถึงเรื่องครอบครัวเขาเนาะเรื่องของอดีตภรรยาเขาที่เป็นข่าวเป็นคราวคือจะเป็นนายกคุณก็ต้องตอบข้อวิจารณ์ทั้งหมดให้ได้ถูกไหมปรากฏว่าอะไรจ๊ะถึงเวลาประชาชนคนไทยถึงกับงงเต็กจ้ะเพราะว่าฉันนึกว่าฉันฟังการโหวตร่างแก้ไขมาตรา 112 อยู่เพราะว่าการอภิปรายเนี่ยแทบจะไม่มีเรื่องอื่นอีกเลยนอกจากเรื่องพิธาและพรรคก้าวไกลไม่จงรักภักดี มีความคิดไม่ดีกับสถาบันกษัตริย์จะแก้ 112 จะทำให้สถาบันกษัตริย์สั่นคลอนจะทำให้ดูสิโทษของคนธรรมดาทั่วไปหมิ่นประมาทยังจะเยอะกว่านู่นนี่นั่น ทุกคนคะ อันนี้น่าตกใจนะ เพราะว่าอะไร คนที่จะไปโหวตให้กับคุณพิธาหรือจะไม่โหวตให้กับคุณพิธาเนี่ยมันไม่น่าจะมีเหตุผลเดียวถูกไหมมันควรจะมีเหตุผลอันหลากหลาย108ประการที่จะไม่โหวตหรือโหวตให้กับคุณพิธา การวิพากษ์วิจารณ์ตลอด2เดือนที่ผ่านมาตั้งแต่พรรคก้าวไกลชนะเลือกตั้งก็มีหลายเรื่องหลายราวนะจริงๆแล้วเนี่ยเรื่อง112หรือเรื่องสถาบันเนี่ยแทบจะไม่มีการพูดถึงด้วยซ้ำไปนอกจากกลุ่มสวด้วยกันเองไม่กี่คนที่ก็ออกมาพูดซ้ำๆใช่ไหมมันก็มีเรื่องมากมายที่คนที่เป็นแคนดิเดตนายกก็ต้องรับมือให้ได้อะแต่เมื่อถึงเวลาวันที่เป็นดีเดย์ที่ต้องมีการโหวตกันจริงๆเนี่ย ปรากฏว่าไม่ว่าจะเป็นสส ไม่ว่าจะเป็นสวกลับเลือกที่จะใช้เหตุผลของความไม่จงรักภักดีหรือการจะแก้112อันนี้มันไม่ใช่แค่แปลกอย่างเดียวแต่มันอันตรายนะคะเพราะว่าอะไรมันคือการพยายามจะบอกว่าพรรคการเมืองที่ประชาชนเลือกมาเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ14ล้านเสียงคิดเป็น30กว่าเปอร์เซ็นต์ของผู้ที่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ย ต่อให้คุณได้เสียงเท่าไหร่แต่ถ้าคุณไม่จงรักภักดีคุณก็ไม่มีสิทธิ์ในขณะเดียวกันในทางตรงกันข้ามมีคนที่พูดแม้กระทั่งว่าควรจะยิงคนที่ไม่จงรักภักดีให้ตายโดยไม่มีความผิด ยอมรับว่าตัวเองเป็นโจรแต่เป็นโจรที่จงรักภักดีคุณกำลังสร้างตรรกะนี้ให้เกิดขึ้นในประเทศไทยเหรอคะก็คือต่อให้คุณเป็นพรรคที่มีความชอบธรรมจากประชาชนมี300นโยบายที่แม้แต่พวกคุณเองก็ยอมรับว่าเห็นด้วยในหลายนโยบายแต่ เมื่อถูกตราหน้าว่าไม่จงรักภักดีคุณไม่มีสิทธิ์ ที่จะเป็นรัฐบาลในขณะที่คนที่กล้าพูดว่าตัวเองเป็นโจรหรือกล้าที่จะบอกว่ายิงคนไม่จงรักภักดีควรจะไม่ต้องผิดกฎหมาย เป็นโจรแต่ว่าจงรักภักดีมีที่อยู่ที่ยืนในประเทศนี้แต่ มีครบทุกอย่างเลยแต่โดนตราหน้าว่าไม่จงรักภักดีคุณไม่มีที่อยู่ที่ยืนคุณกำลังเอาพรรคการเมืองที่ได้รับความนิยมเป็นอันดับหนึ่ง ของประเทศ มาชนกับสถาบันเหรอคะ ทำไปเพื่ออะไรข้ออ้างมีหลากหลายคุณกลัวว่าคุณจะทุจริตคอร์รัปชันไม่ได้บ้านใหญ่ของคุณถูกทำลายคุณไม่พอใจเรื่องสัมปทานของคุณอาจจะถูกยกเลิกภายใต้รัฐบาลก้าวไกลที่ทำงานโปร่งใส คุณมีหลากหลายเหตุผลที่คุณไม่อยากจะเลือกพิธาและพรรคก้าวไกลแต่คุณไม่กล้าพูดเพราะรู้ว่ามันเป็นเหตุผลที่ใช้ไม่ได้ ถึงเวลาคุณก็เลยอ้างเหตุผลว่าเพราะว่าพรรคก้าวไกลมันไม่จงรักภักดี ทำแบบนี้ ถามว่าใครได้ประโยชน์และใครเสียประโยชน์กันแน่ใครกันแน่ที่กำลังทำลายสถาบันอยู่ เรื่องนี้น่ากลัวน่าตกใจมากแล้วก็เป็นเกมที่เสี่ยงมากที่พวกคุณเอามาเล่นกันเองไม่ใช่พรรคก้าวไกลนะคะฉันรู้สึกสมเพชเวทนาตัวเองและประชาชนคนไทยที่เสียภาษีทุกคน นั่นก็คือในการโหวตนายกรัฐมนตรี ซึ่งควรจะมีพวกเราประชาชนที่เป็นทั้งผู้เสียภาษีนะคะเป็นทั้งผู้ที่จะได้รับผลกระทบจากรัฐบาลที่จะได้ขึ้นบริหารประเทศ แต่ในการอภิปราย 90% วนอยู่กับเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์โดยไม่มีผลประโยชน์ความทุกข์ยากเดือดร้อนของประชาชนอยู่ในสมการเลย คุณอาจจะบอกว่าสว250 คนไม่ได้มาจากประชาชนใช่แต่สสอีก200อีก500 คน อันนี้ประชาชนเลือกมาแน่นอนและพวกคุณทั้ง750 คน กินเงินเดือนจากภาษีของประชาชนแต่การโหวตและการอภิปรายที่สำคัญมากๆอย่างการเลือกนายกรัฐมนตรี กลับไม่มีประชาชนอยู่ในหัวสมองในจิตใจในสมการของพวกคุณเลย คุณเป็นห่วงแต่เรื่องความจงรักภักดีเนี่ยแต่ว่าเสียงของประชาชนความทุกข์ยากเดือดร้อนสิ่งที่ประชาชนต้องการอยากจะให้แก้ไขมันไม่มีอยู่เลยเหรอคะแล้วก็วนกันไปวนกันมาว่า เนี่ยต่อให้เห็นด้วยกับหลายนโยบายแต่เมื่อคุณจะแก้112เราจะไม่ โหวตให้คุณอย่างเด็ดขาดมันเป็นอะไรนักหนากับ112เรื่องความอ๋อมีเขาพูดว่าเรื่องความเดือดร้อนของประชาชนเยอะแยะทำไมไม่ไปแก้ทำไมจงใจจะแก้112ขอโทษนะคะเว็บไซต์นโยบายเขาถึงแม้ว่าจะหลังเลือกตั้งแล้วก็ยังเปิดอยู่รัฐบาลเนี่ยเป็นรัฐบาลขึ้นมาหนึ่งรัฐบาลมีรัฐมนตรี 40-50 คน ไม่ได้ทำได้ทีละนโยบายเขาก็จะทำตั้งหลายอย่างที่เกี่ยวข้องกับความทุกข์ยากเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนมีแต่พวกคุณเนี่ยแหละนะคะที่หมกมุ่นอยู่กับ112แล้วก็บอกแต่ว่าเขาจะทำ112ไม่สนใจความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะคะแต่เมื่อกลับมาที่การโหวตนายกรัฐมนตรีภาพรวมใครที่ดูทั้งวันแบบดิฉันนะคะคือใครที่มีความอดทนพอที่จะดูทั้งวันก็จะเห็นได้ว่า เฮ้ยประชาชนอยู่ตรงไหนวะ ถ้าสมมุติว่าเราดูดเสียงคำว่าประชาชนออกไปในการอภิปรายตลอด6ชั่วโมงเธอเชื่อฉันไหมว่าทุกอย่างยังฟังรู้เรื่องอยู่เพราะว่ามันแทบจะไม่มีคำว่าประชาชนอยู่เลยมันมีแต่คำว่าจงรักภักดีจงรักภักดีสถาบันสถาบันกษัตริย์112แก้112ล้มล้างอะไรแบบเนี้ยนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องน่าเศร้า น่าเศร้าเพราะว่าอะไรรู้ไหม ต่อให้มี250คนที่ไม่ได้จะมาจากการเลือกของประชาชนแต่อีก500คนมาจากการเลือกของประชาชนและทั้ง750คนนั่งอยู่ในสถานที่ที่ชื่อว่ารัฐสภา รัฐสภาเกิดขึ้นได้โดยมีตัวแทนจากประชาชนเข้าไปนั่งเพราะระบอบประชาธิปไตย เพราะระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขหรือไม่อันมีก็ตามแล้วแต่ประเทศเนี่ยแต่จะมีรัฐสภาได้ ก็คือต้องมีประชาชนเข้าสู่การเลือกตั้งแล้วเลือกตัวแทนของพวกเขา มาทำหน้าที่ในสภา แต่ตัวแทนของประชาชนที่ไปทำหน้าที่ในสภา กลับรู้สึกเหมือนอยากอยู่ในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ซึ่งถ้าเป็นระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เป็นจตุสดมเวียงวังคลังนาดิฉันอยากจะทราบว่าพวกคนสักกี่คนพวกคุณสักกี่คนที่จะได้ไปนั่งอยู่ในศูนย์กลางอำนาจ การที่พวกคุณทั้ง750คนได้เข้าไปนั่งอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรวุฒิสภาเรียกรวมกันว่ารัฐสภาก็เป็นเพราะว่าระบอบประชาธิปไตยที่ให้ตัวแทนของปวงชนชาวไทยเข้าไปใช้อำนาจผ่านรัฐสภา ภายใต้ระบอบสมบูรณาญาสิทธิ์พวกคุณอาจจะต้องไปแบกข้าวสารปลูกผักเป็นตะพุ่นหญ้าเลี้ยงช้างเลี้ยงม้าอยู่ก็ได้เพราะว่าพวกเราเป็นแค่ไพร่เหมือนกันค่ะขอโทษที ทำไมถึงไม่ได้สำนึกในเรื่องนี้ว่าพวกคุณได้มานั่งอยู่ตรงนี้เพราะระบอบประชาธิปไตยที่ให้ประชาชนมีอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศ นะ หลังจากการโหวตเราเห็นอะไรเราเห็นความโกรธเกรี้ยวของประชาชนที่มีต่อสวเนาะซึ่งก็ไม่แปลกนะคะซึ่งไม่แปลกเพราะว่าเสียงของพวกเขาที่เลือกกันมาไม่ใช่แค่14ล้านเสียงที่เลือกพรรคก้าวไกลเนาะแต่ว่ามันคือ27ล้านเสียงที่เลือกทั้ง8พรรคที่เขารวมกันส่งแคนดิเดตคือพิธา ลิ้มเจริญรัตน์เนี่ย เขาย่อมโมโหสิที่ว่าทำไมคนเป็น10 10ล้านไปเลือกไปแต่กลับถูกเพิกเฉยไม่ได้รับการรับฟังโดยสภา มีการตั้งแคมเปญธุรกิจสวใช่ไหมคะ มีการโอ้โหถึงขั้นแบบตามไป inbox หาลูกหลานสวอะไรแบบนี้ ซึ่งถามว่า เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเราเข้าใจได้ไหมที่ฉันเข้าใจได้นะ เพราะว่าประชาชนย่อมมีความโกรธเมื่อเสียงของพวกเขาถูกเพิกเฉยละเลย แต่สิ่งที่อยากจะเตือนทุกคนให้คิดนะคะ ก็คือกี่ครั้งแล้วที่เราโกรธเป็นจุดๆ กี่ครั้งแล้วที่เมื่อศาลตัดสินยุบพรรคหรือมีคำวินิจฉัยที่เรารู้สึกมันไม่เป็นธรรมออกมาเราโกรธศาลกี่ครั้งแล้วที่เมื่อกกต.ทำอะไรที่มันเอียงสุดๆออกมาเราก็โกรธแล้วก็ด่ากกต.กี่ครั้งแล้วที่พอมีการอภิปรายที่แย่เราก็ด่าสสฝั่งที่อภิปรายแย่เราก็ด่านั่นด่านี่ด่าไปทีละจุดรอบนี้ด่าสว สิ่งที่อยากให้ทุกคนตระหนักก็คือ อย่ามองทีละจุดค่ะลากจุด connect dot แล้วคุณจะเห็นองคาพยพเห็นตัวตนของสิ่งที่เรียกว่า ระบอบซึ่งตอนนี้เราไม่อยากเรียกมันว่าระบอบประยุทธ์แล้วเนาะเพราะว่าประยุทธ์ล้างมือไปแล้วแต่มันชัดเจนมากเลยว่าเวลาเราพูดว่าระบอบประยุทธ์เนี่ยมันไม่ใช่ตัวประยุทธ์นะคะเราสมมุติชื่อมันว่าเป็นสมมุติว่าเป็นระบอบประยุทธ์แต่ที่จริงแล้วเอาให้ชัดเนี่ยนะคะมันก็คือระบอบที่ต้องการให้อำนาจที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเหนืออำนาจที่มาจากการเลือกตั้ง ระบอบนี้เนี่ยคุณ connect จุดค่ะมันจะประกอบไปด้วยศาลองค์กรอิสระนะคะสวผู้ที่แต่งตั้งสวขึ้นมาอำนาจมืดอิทธิพลเถื่อนทุนผูกขาดต่างๆสิ่งต่างๆเหล่านี้จับมือกันแน่นและทำงานสอดประสานเป็นระบบ เพื่อที่จะไม่ให้อำนาจที่มาจากประชาชน อยู่เหนืออำนาจของพวกเขา นี่คือองค์คาพยพที่ทำงานฉุดรั้งประเทศไทยมาตลอดหลายสิบปีและการที่เรา ไปด่าทีละจุดทีละจุดทีละจุดเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันก็วนอยู่ในวงจรแบบนี้นะคะมันคงได้เวลาแล้วที่เราจะมองภาพรวมให้เห็นว่ามันมีระบอบระบอบหนึ่งที่พยายามปิดกั้นอำนาจของประชาชนอำนาจที่มาจากการเลือกของประชาชนระบอบนั้นเสวยสุข แล้วก็สูบเอาเลือดเอาเนื้อผลประโยชน์ความเจริญงอกงามของประเทศนี้มาตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา และทำให้ประชาชนอย่างพวกเราตกอยู่ในสภาพที่เป็นอยู่แบบนี้จนหลายคนบอกว่าอยากจะย้ายประเทศหนีแล้วนะคะ แน่นอนว่า สิ่งที่เราเสนอสิ่งที่ตั้งแต่อนาคตใหม่มาจนถึงก้าวไกลเสนอ ไม่ใช่บอกว่าเราย้ายประเทศหนีกันเถอะ แต่คือการบอกว่า ประชาชนแพ้กี่ครั้งก็ได้ แต่ขอชนะครั้งเดียว ขอชนะเพียงครั้งเดียว แล้วอำนาจที่มาจากประชาชนจะสถาปนาลงหลักปักฐานและอยู่ในประเทศนี้ได้ถาวรตลอดไป และพวกเขาก็รู้ค่ะ องคาพยพที่ต่อสู้กับเราอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเขารู้ว่าเราแพ้กี่ครั้งก็ได้ แต่ถ้าเราชนะครั้งเดียวเราชนะตลอดไป เขาจึงพยายามที่จะไม่ให้เราชนะ เขาจึงพยายามที่แม้เราจะชนะมาแล้วหนึ่งครั้งผ่านการเลือกตั้ง แต่ชนะแล้วก็ยังไม่ชนะอยู่และยังไม่ชนะต่อ ชนะเลือกตั้งมาแล้ว แต่กลับมาแพ้ในการจัดตั้งรัฐบาล กลับมาแพ้ในการพยายามที่จะให้นายกรัฐมนตรีที่มาจากเสียงของประชาชน ได้เข้าสู่ตำแหน่งและบริหารประเทศ แล้วเราจะยอมไหมคำตอบก็คือ ไม่ยอมค่ะ เราแพ้กี่ครั้งก็ได้ แต่เราชนะครั้งเดียวแล้วจะชนะถาวรตลอดไป ชนะไปแล้วครึ่งครั้ง ถ้าเป็นประเทศอื่นก็คือชนะไปแล้วเนาะเพราะว่าชนะเลือกตั้ง ประเทศนี้ชนะเลือกตั้งชนะแค่ครึ่งครั้งค่ะเหลือครึ่งหนึ่งที่ต้องทำร่วมกันให้สำเร็จ นั่นก็คือตั้งรัฐบาลให้ได้ พรรคก้าวไกลเนี่ยเขาออกแคมเปญมาแล้วบอกว่าให้ชวนสวยืนข้างประชาชนในการโหวตนายกรัฐมนตรีให้ผ่านให้ได้ เพราะฉะนั้นดิฉันร่วมแคมเปญนี้ด้วยค่ะ อยากจะส่งสารไปถึงสวแบบนี้นะคะ ท่านหยุดปิดแผ่นฟ้าด้วยฝ่ามือค่ะ แผ่นฟ้ามันกว้างใหญ่กว่าฝ่ามือมาก ท่านอาจจะฉกฉวยโอกาสที่ว่าฝ่ามือมันอยู่ใกล้ตา ท่านก็ยกขึ้นมาปิด แล้วก็บอกว่าเราปิดแผ่นฟ้าได้แล้ว แต่ท่านจงตระหนักเถอะค่ะว่า เวลาท่านยกมือขึ้นมาปิดตา แล้วบอกว่าปิดแผ่นฟ้าได้อะมันมีสักวันหนึ่งค่ะ ที่ท่านจะยกไม่ไหวและต้องเอามือลง แผ่นฟ้าคือแผ่นฟ้าใหญ่กว่าฝ่ามืออย่างไม่อาจเปรียบประมาณได้ อย่าฝืนธรรมชาติ ทำตามเสียงของประชาชน ท่านยืนข้างเรา แล้วเราจะยืนข้างท่าน แล้วเดินหน้าไปสู่ความปกติของประเทศนี้ด้วยกัน นี่ก็คือคุยให้ชัดกับพรรณิการ์ในวันนี้ค่ะ และอย่าลืมติดตาม 19 กรกฎาคม โหวตนายกรัฐมนตรีครั้งที่ 2 ช่วยกันนะคะ ชวนสวยืนข้างประชาชนสำหรับช่อ ขอร้องค่ะสว หยุดปิดแผ่นฟ้าด้วยฝ่ามือเคยฟังเพลงนี้ป่ะ โอเคป่ะ แล้วเดินไปด้วยกันค่ะ